สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายวิชาภาษาไทยกับครูพลอยนะคะ วันนี้นะคะครูพลอยจะมาสอนในเรื่องการอ่านร้อยกรองประเภทต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการสาธิตวิธีการอ่านบทร้อยกรองนะคะ ให้นักเรียนได้ฟังกันค่ะ จะเป็นอย่างไรกันนั้นนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังการอ่านบทร้อยกรองแบบต่างๆนะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับแนวทางการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองกันก่อนนะคะ โดยเริ่มที่ก่อนอ่านนะคะ ก่อนอ่านเราจะต้องมีการฝึกท่าทางบุคลิกภาพของเรานะคะ ให้มีท่าทางที่มั่นใจและก็เหมาะสมกับบทที่อ่านนะคะ 2 ค่ะ ฝึกการใช้น้ำเสียงนะคะ การใช้น้ำเสียงของเรานั้นนะคะสำคัญเป็นอย่างมากเลย เพราะเราจะต้องใช้น้ำเสียงให้เหมาะ และก็ให้ถูกต้องกับบท และก็ประเภทของร้อยกรองนั้นๆค่ะ แล้วก็จะต้องทำความเข้าใจลักษณะคำประพันธ์ของบทร้อยกรอง เช่น ฉันทลักษณ์ต่างๆ คำครุลหุนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าการออกเสียงแต่ละครั้งนั้นเราควรจะออกเสียงอย่างไรค่ะ และก็ในขณะที่เราอ่านนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยคือเราจะต้องมีสมาธินะคะ แล้วก็ออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธีคำควบกล้ำต่างๆนะคะ สื่ออารมณ์ตามเนื้อเรื่องนะคะ ถ้าอารมณ์ของเรื่องเศร้าเราก็ไปตามเรื่องนะคะ ใช้ลีลาน้ำเสียงให้เป็นเสียงเศร้านะคะ แล้วก็ใช้ลีลาต่างๆของเสียง เช่น กระแทกเสียง ใช้สื่ออารมณ์โกรธ เข้มแข็ง การครวญเสียงใช้สื่ออารมณ์โศกเศร้าวิงวอนเป็นต้นนะคะ ตัวอย่างการอ่านร่ายสุภาพ ร่ายสุภาพนะคะ นิยมอ่านเสียงเสมอกันทุกวรรคนะคะคำท้ายวรรคที่ใช้เสียงจัตวานะคะ จะต้องเอื้อนเสียงสูงเป็นพิเศษค่ะ เดี๋ยวครูจะอ่านเป็นตัวอย่างให้ฟังนะคะ เสด็จสั่งความโอวาท ไทยทประสาทพระพร แต่ผู้ทรเอารถ ถ้าก็ประนดรับคำ อำลาเท้าลีลาศ ยุรยาตยังเกยชัย เสนาในเตรียมทัพ สรรพพล50,000 ขุนคดหืนหานแคล้ว ขับช้างแก้วพัทก รอรับราชริมเกย ควานเคยคัดท้ายเทียบ เสด็จย่างเหยียบหลังศาล ทรงคชาธานยันยง อลงกฎแก้วแก้มการ นี่นะคะก็เป็นตัวอย่างการอ่านไร่สุภาพนะคะ จะเห็นว่าจะใช้เสียงเสมอกันทุกวรรคเลยนะคะ ยกเว้นเสียงท้ายวรรคที่ใช้เสียงจัตวานะคะ ก็จะต้องมีการเอื้อนเสียงเป็นพิเศษนิดนึงค่ะ ตัวอย่างการอ่านร่ายยาว จึงตรัสว่า โอโอเวลา ปานชนีเอ่ยจะมิดึกดื่น จวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่ง ไปเสียแล้วหรือกระไร ไม่รู้เลย พระพายรำเพยพัดมารีเรื่อยอยู่เฉยชิว ตัวอย่างการอ่านโคลงสองสุภาพ พันลึกลมลั่นฟ้า เชกอสุนีผาลา แหล่งเพียงพกแลนา ดังตลบโลกแลง หรือบ่รางรูแพ้ ชนะผู้ใดดานชะงนนา ตัวอย่างโคลงสามสุภาพ ด่วนเดินโดยชโลนทวาร พวกพลหารแห่นา ล้วนทักแกล้วทักกล้า กลาดกลุ่มเกลื่อนสะทนมากนา ตัวอย่างโคลงสี่สุภาพ จากมามาลิ้วลำลำบาง บางยี่เรือราพลางพี่พร้อง เรือแพงช่วยพานาง เมียงมานมานา บางบ่รับคำคล้อง กล่าวน้ำตาคลอ ตัวอย่าง วิชชุมมาลาฉันท์ 8 แรมทางกลางเถื่อน ห่างเพื่อนหาผู้ หนึ่งใดนึกดู เห็นใครไปมี หลายวันทันลวง เมืองหลวงธานี นามเวสาลี ดุมเดาเข้าไป ตัวอย่าง อินทรวิเชียรฉันท์ 11 แน่นหนามหาชน คณะยนทิชาจารย์ แสนสุดจะสงสาร สรศัพท์ประสาสาร บางคนกมลอ่อน อุรคอนพิไรพัน บางพวกพิสัยฉัน กุทเกลียดก็เสียดสิง ตัวอย่าง อินทรวงศ์ฉันท์ 12 เหมือนพี่มิได้คง วรชีวชีวิติน ตรีสายบ่ไฟจิน ตนห่วงและหอนนิยม ชีพอยู่ก็เหมือนตาย เพราะมีวายระทวยระทม ทุกยากและกรากกรม อุราช้ำระกำทว ตัวอย่าง วสันตดิลกฉันท์ 14 เมตตาทยาลุสุภกรรม อุปถัมภการุณ สรรเสริญเจริญ พระคุณสุนทรภูนพิบูลงาม เปรียบปานมหันนพนที ธนุที่ประทังความ ร้อนกายกระหาย อุทกยาน นรหากประสบเห็น ตัวอย่าง สัตทุนวิกีลิตฉันท์ 19 ขอน้อมคุณ พระคเนศวิเศษ ศิลปธร เวทางคบวร กวี เป็นเจ้าแห่งวิทยาวราพารณสิงห์ สุนทรสุวาทีง วิธาน มาสรุปบทเรียนกันนะคะนักเรียน การอ่านออกเสียงเป็นการอ่านเพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจเรื่องราว ได้รับอรรถรสและจินตนาการตามเนื้อเรื่อง ผู้อ่านควรใช้น้ำเสียงที่เหมาะสม เว้นวรรค และอ่านคำให้ถูกต้อง โดยเฉพาะการอ่านบทร้อยกรอง ผู้อ่านต้องศึกษาฉันทลักษณ์และท่วงทำนองในการอ่าน สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะต้องขอขอบคุณสไลด์สวยๆจาก www.aksorn.com นะคะ ที่ให้นำสไลด์สวยๆมาใช้ในการสอนนักเรียนค่ะ